สวัสดีชาวตรัยตะลอนทุกคนนะครับ วันนี้เป็นทริปพิเศษนะครับ เป็น one day trip นะครับ เราจะเที่ยวเก้าวัดในนครปฐมครับ เป็นยังไงไปดูกัน ตอนนี้นะครับจอดพักกินข้าวรอคุณแชมป์นะครับขับรถมาจากดอนเมืองอยู่นี่เราแวะกันตรงตลาดก่อนที่จะไปถึงพุทธมณฑลลองดูของนู้น นี่เป็นข้าวเหรอ
อยากกินอะไรร้อนๆเหรอ
นี่ไง โอ้ยดูดิโคตรเยอะเลยอะที่พุทธมณฑล ยังแจ่ม สั่งอะไรอะ
ข้าวผัดปลานิโม
วันนี้ นี่เราสั่งหมูกรอบเพิ่มนะครับ มากินต้มเลือดหมู
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะจิ้มมันนู้น เป็นไรอ่ะ
เป็นไงเป็นไง
อืม กรอบนุ่ม
จ่ายยากอีก แต่ผมขออนุญาตกินก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดไร่ขิงแล้วนะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้สักครู่ อันนี้รถ รถ เอส อาร์ แต่เรามาเวฟ โอเค เดี๋ยวเราไปไหว้พระทำบุญกันดีกว่าครับผม ไป
การเลยครับ
ครับ
ขอบคุณครับใกล้ๆเลยเชิญครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ทำไมอ่ะ
วันนี้อยู่กันใกล้ๆท่าเรือนะครับ ไป ให้อาหารปลามาเมื่อกี้ ไม่รู้เดินมาทำไม แต่ในวัดมาถึงก็ต้องเดินมา นี่ดูปลา
ยังสวย
คล้ายๆปลาแซลมอนปะวิ่งทวนกระแสน้ำอะไรเงี้ย
ปลามันก็ว่ายทวนน้ำสวย
เดี๋ยวเราไปเจอพวก คุณแชมป์กันดีกว่า ตอนนี้เราหาเขายังไม่เจอเขาไปทานข้าวอยู่ ไป เดี๋ยว แล้วแล้วนะครับ เราก็มาเจอเขาจนได้พ่อหนุ่ม เอส อาร์
แน่นอน
เดี๋ยววัดต่อไปที่เราจะไปนะครับ เป็นวัดสามพรานนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดเลย ทางนี้ หันมา หันมา ไปครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดสามพรานไป ข้างในนี้นะครับ อ่า ถามหลวงพ่อมาแล้วครับ เขาเรียกกุฏมังกรครับ ข้างในนี้เดี๋ยวเราไปชมความงามกันดีกว่าครับผม
นี่ไงเดินนี่แล้วก็ขึ้นเข้าในตัวมังกร
โห เราเดินเข้ามานะครับ ในตัวมังกรเนี่ย เราจะต้องมันจะเป็นทางแบบ แบบ แบบเป็นเนินนะครับ
บันไดมันจะเจ็บ
ผมก็จะค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วนะครับก็ ถึงขั้นสุดท้ายแล้ว กิ๊กถ่ายทำวาร์ปมา โคตรจะเหนื่อยครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เหนื่อยจริงไป
บอกแล้วถึงชั้นสิบห้าแล้ว
โอ้ อันนี้เป็นชั้นด่านฟ้านะครับของกุดมังกรนะครับ ก็ ขึ้นมา สิบห้า ชั้น ก็จะเป็นทางแบบใน time lapse นะครับ ใน time warp แล้วก็ จะขึ้นมาชั้นที่ สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยเราก็ต้อง เป็นบันไดขึ้นมาเป็นบันไดทางชันขึ้นมา แต่ไม่ยากเกินไปนะครับ คนเฒ่าคนแก่ก็มาได้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราชมวิว ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ วัดสว่างอารมณ์นะครับ เป็นวัดที่สามแล้วนะครับ นี่มีของ อันเบลเลอร์เลย ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนโบสถ์กันนะครับ แล้วก็ ไหว้พระกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนูเป็นไก่ปะครับ หนูเป็นไก่ปะครับ เป็นไก่ปะครับ เมียวเมียว ก็ตอนนี้นะครับเราถึงวัดกลางบางแก้วกันแล้วนะครับ ก็ห่างจากวัดสว่างอารมณ์ประมาณ เจ็ดจุดเก้า กิโลนะครับ เป็นวัดที่สี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวโบสถ์กันเลยครับผม ไม่ใส่เสื้อด้วยครับ หนาว คุณท้องหนาว คุณท้องหนาวอ่ะ ดมมือดมหลังมือเออ ไม่กัดหรอก เดี๋ยวเราไป วัดที่ห้ากันแล้วนะครับ ไป ไหนลองลองเทสก่อน
อ่า
อ่า เทคที่หนึ่งอ่ะ
ยังไม่จบนะครับโปรดติดตามตอนต่อไป แค่นี้
อ่ะ
ให้ให้ผมมองแต่กล้องใช่ไหม
อ่า
ใช่
เทคที่สองอ่ะ
โอเค ยังไม่จบนะครับโปรดติดตามตอนต่อไป
พูดพูดให้มันแบบน่าตื่นเต้นเลยแบบคนจะต้อง
อ๋อ
อ่ะขอเทปที่สามอ่ะ
มาแบบ
ยังไม่จบนะครับโปรดติดโอ้โหลงไปโปรดติดติดติดเอาไว้
เออได้แล้ว feel ได้แล้ว
เออ
อ่ะ
เมื่อกี้อ่ะ
เทปที่สี่
ยังไม่จบนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปครับผม
โอเค